อ่าโอเคต่อนะคะ เราก็เนี่ยค่ะการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ ตรงนี้ตัวหนังสือเราก็สามารถที่จะ เพิ่มเงาหรือขนาดได้นะคะ หรือเปลี่ยนสีตัวหนังสือก็เปลี่ยนตรงนี้เลยค่ะ คลิกนะคะปั๊บ เนาะ จากนั้นเราต้องการที่จะเพิ่มเงาตัวหนังสือเหมือนที่อาจารย์บอกก็คลิกตรงฟังก์ชันนะคะ เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้ไปที่ stroke นะคะ แล้วก็มาเลือกเงาตัวหนังสือจำเป็นจะต้องเอาเป็นเงาสีดำไหมหรือเป็นสีไหมหรือเราต้องการที่จะ ใช้ขอบตัวหนังสือที่มันฟุ้งฟิ้งเราก็เลือกตัวรองจาก Color นะคะก็คือตัวนี้นะคะ จากนั้นคลิกตรงแถบนะคะแล้วก็มีเลือก แถบสีนะคะปั๊บ ตัวหนังสือก็จะชัดเจนขึ้นนะคะหรือเป็น เราคลิกเลือกให้มันเป็นขนาดตัวหนังสือให้มัน สักประมาณห้าก็ได้นะคะความฟุ้งฟิ้งของตัวหนังสือก็จะปรากฏขึ้น นะคะ เห็นไหมคะ นะ เนาะตรงนี้เนาะชัดเจน แล้วก็เราจะสร้างตัวหนังสืออีกทำยังไงนะคะเราก็คลิก layer สุดท้ายเพื่อที่จะมันต่อต่อกันได้นะคะนะเอกสารประกอบการเรียนการสอนรายวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ นะคะสอนโดยอาจารย์ก็จะ คลิกตรงนี้ อ่านะคะ ใส่เข้าไป สอนโดยใส่ขอบตัวหนังสืออันใหม่ก็ได้นะคะอาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าใช้สีตัวไหนก็ได้นะคะที่เราเลือก สอนโดยนะคะ คลิกต่อเลยนะคะ นะคะคุณครูนะคะ เปลี่ยนฟอนต์ได้ไหมได้นะคะ นะคะ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ แต่วิธีการออกแบบนะคะสามารถที่จะ ให้มันสอดคล้องกับเนื้องานเรานะคะเราก็ นะคะ เราใช้วิธีการนะคะใช้ตัวหนังสือเดียวกันถ้าเป็นอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะลูกนะมันจะได้สวยนะคะ อืม ให้เครดิตวิทยาลัยหน่อยนะคะ อันนี้คือเบื้องต้นนะนะเบื้องต้นนะคะของการทำงานของเราอาจารย์เปลี่ยนสีเป็นสีชัดๆหน่อยละกันวิไลเราสีเลือดหมูนะลูกเนาะนะใส่เงานิดนึงใส่เงาสีดำนี่แหละอ่าอ่านะคะกดตรงนี้นะคะแล้วก็เลื่อนย้ายเลื่อนย้ายได้อ่ะแก้ไขตัวหนังสือที่ผิดพลาดกดตัวทีแล้วก็โทษนะนะคะอืมอ่าหน้าปกที่สวยงามนะคะอาจารย์ขอแนะนำว่าให้แบ่งเป็นสามส่วนโดยประมาณนะคะปุ๊บอาจารย์จะแทรกรูปภาพอาจารย์เข้าไปด้วยนะคะวิธีการนะคะอ่าลืมแผนกวิชาสักครู่อันนี้หนูจะต้องได้ทำนะคะเดี๋ยวสอนปฏิบัตินะคะเดี๋ยวสอบปฏิบัติเดี๋ยวพวกเราจะได้ต้องต้องเข้ามาทำนะคะตรงนี้ทดสอบนะคะในการออกแบบนะลูกในการใช้ตัวโปรแกรมนะคะอืมอาจารย์ใส่สีฟุ้งฟิ้งได้ไหมอ่านะคะขึ้นอยู่ที่เราออกแบบตรงนี้เราเปลี่ยนได้นะคะ อืม อ่ะ นะคะ แทรกรูปภาพไปที่ไหนเราไปที่ layer สุดท้ายสุดเลยนะคะ แล้วจากนั้นเราไปที่ไฟล์ Paste นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือรูปภาพเหมือนที่อาจารย์บอกรูปภาพที่หนูจะนำเสนองาน นะคะ แล้วก็เตรียมที่จะออกแบบนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างรูปภาพตัวนี้ละกันที่อาจารย์สร้างไว้แล้วกด Shift ย่อขยายนะคะ รูปภาพนะคะ อ่า ช่วงนี้ภาพเสื้อสีเขียวหากินไปก่อนนะคะ อ่า จากนั้นกด enter ค่ะ รูปภาพไม่มีขอบแล้วเพิ่มฟังก์ชันเหมือนเดิมก็ไปที่ stroke ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่นะคะกรอบรูปภาพที่เราต้องการนะคะอาจารย์ต้องการที่จะใส่ขอบที่มันสีฟุ้งฟิ้งนะคะ อ่านิดหน่อยนะคะ ตรงนี้นะ ก็เรียบร้อยค่ะ เสร็จสิ้นในการออกแบบนะคะ เนาะ ให้ลูกๆไปลองฝึกออกแบบดูนะคะ ตรงนี้ก็จะใช้งานนะคะ ข้างล่างนี้เราอาจจะใช้เป็นเบอร์โทรหรือ คิว อาร์ code ที่เราต้องการได้ เพราะนั้นสิ่งที่ต้องเตรียมเราก็สามารถที่จะ เตรียม คิว อาร์ code งานของเรานะคะ ตัวตัวอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ตรง ตรงที่ส่งไปนะคะใน ในนี้นะคะในการการทำป้ายข่าวหรือประชาสัมพันธ์ เราก็สามารถใช้ลักษณะการออกแบบเดียวกันได้นะคะ ข่าวประชาสัมพันธ์เนาะโดยใช้อ่า PowerPoint มา adapt ด้วยงานเราอ่ะมันจะได้ เร่งเร็วขึ้นนะคะะมาดูวิธีการเซฟอันนี้เราไปที่ไหนไปที่ไฟล์นะคะ แล้วไปที่ Save As นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะปรับแก้นะคะ ปรับแก้งานของเราเนี่ยนะคะ หรือมาต่อกับโปรแกรมเนี้ยนะคะ สานต่อในการที่จะออกแบบต่อแล้วก็สามารถที่จะเซฟเป็นเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นนามสกุลตัวนี้ พี เอส ดี ได้เลย เราก็เลือกโฟลเดอร์งานนะคะ ที่เราจะจะไปเซฟไว้นะคะ การผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ อาจารย์ขอ ขอไปบันทึกไว้ที่รายวิชาที่อาจารย์สอนนะคะ และสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่คือสัปดาห์นี้นะคะ สังเกตได้ว่ามันจะมีโฟลเดอร์ที่เยอะมากนะคะ ประจำสัปดาห์ที่อาจารย์สอนเลย เพื่อง่ายต่อการค้นหาว่าอาจารย์ได้สอนจริงๆนะคะ หกห้านะคะ กดบันทึกได้เลย และต้องการที่จะเซฟเป็นรูปภาพทำยังไงนะคะ เราก็ไปที่ไฟล์นะคะ Save as นะคะ แล้วเลือกนามสกุลนะคะในการเซฟนะคะ ให้เป็น JPEG JPEG นะคะ แล้วก็ตรงตรงส่วนโฟลเดอร์งานเนี่ยมันอยู่อยู่แล้วนะคะ